แล้วกำลังจะตามมาต่อเรื่องที่กำลังจะต้องจับตาล่าสุด
อืม
เรื่องที่พรุ่งนี้นายกจะต้องประชุมแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเอาจริงหลายคนกำลังคาดการณ์ว่า หรือจะรบกันอีกรอบหนึ่ง
อืม
คือเอาจริงวันนี้ถ้าถามคนชายแดนเนี่ยผมก็เข้าใจเขานะ คือความรู้สึกของเขาเนี่ยเวลาเกิดผลกระทบเนี่ยพวกเขาจะโดนก่อนแต่ถามพวกเขาในพื้นที่เขากลับรู้สึกว่าเขาพร้อมเลย
อืม อืม
คือให้เก็บของใช่ไหมถ้าเก็บปุ๊บออกก่อน
ครับ
ตอนนี้บอกเลยจะอพยพกี่แสนคนออกได้แต่ออกเสร็จเรียบร้อยจัดการให้จบนะเพราะตั้งแต่ก่อนหน้านี้ถูกไหม
อืม อืม ครับ
ที่เกิดขึ้นที่ภูมะเขือก็ดีอะไรต่างๆวันที่
อืม
24 กรกฎาคม แล้วมันก็มีมาเป็นลอกๆว่าเดี๋ยวไอ้ฮุนเซนจะทำอย่างนั้นฮุนเซนจะทำอย่างนี้
อืมอืม
จนสุดท้ายเนี่ยมันก็มีตอนนั้นท่านจำได้มียิงกันอีกถูกไหมเหมือนเสียงปืนอะไรเช็คแนว
ครับ อา
เหมือนกับการเคลื่อนกำลังพลเหมือนการยั่วยุ
อืม
แล้วก็มาหนักๆก็คือย้ายมาสระแก้ว เกิดม็อบเขมร
ครับ อืม
จนตอนนั้นแหละเขาบอกเอาให้มันเสร็จๆเลยได้ไหมคือกวาดมันทีเดียวแล้วเอาให้สิ้นซากเลย ปรากฏว่าทหารของเราวันนี้อ่ะเดี๋ยวเผื่อใครไม่ได้ตาม หลายท่านคงทราบแล้วทหารที่ได้รับบาดเจ็บก็คือจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ไหนเปิดภาพขึ้นมาสักนิดหนึ่ง
อืม อืม
เหยียบทุ่นระเบิด PMN
ใช่ครับ
2 แล้วปรากฏว่าวันนี้ขาขวาขาด
อืม
หลายท่านทราบดีแล้วผมไม่ทวนนะ เดี๋ยวท่านไปดู YouTube ของช่อง 8เขาเอาละกัน หรือไม่ก็ลุยชนข่าว
อืม
เวลาคุยกันในนี้มันควรจะเป็นเรื่องใหม่ น่าสนใจก็คือพอทหารขาขาดปั้งคุณผู้ชมฮะ จะนึกถึงเสนาธิการทหารที่บอกว่าถ้ามีคนที่
อืม
7 ยิงปืนเลย
ครับ อืม
ก็คือปืนใหญ่ถูกไหม
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะที่มันน่าสนใจน้องทหารเทิดศักดิ์เนี่ยตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับและจุดที่น้องไปเหยียบทุ่นระเบิดก็คือตามาเรีย
อืม อืม
ล่าสุดวันนี้อีกจริง ๆ เลยเนี่ยเห็นบอกมันมีภาพระเบิดชุดใหม่
ใช่ครับ
ไหนเนี่ยเปิดให้ดูหน่อยซิมันคืออะไร
คือทางกองทัพเพิ่งชี้แจงออกมาตอนช่วงเวลาประมาณสัก5ทุ่มที่ผ่านมานี่เองนะฮะก็คือเบื้องต้นเนี่ยมีการเอาภาพมาลงเอาไว้ในกลุ่มเนี่ยฮะ
นี่เหรอเต็มจอเลยครับเต็มจอเอาบาร์ออกก่อน
เป็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะก็คือเข้าไปในพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละบริเวณพื้นที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเข้าไปเหมือนพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบในจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าวันนี้รายงานออกมาบอกเข้าไปตรวจสอบหลุมตรงจุดที่จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เหยียบเนี่ยไปเจอลักษณะก็คือเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ55เซนติเมตรลึกไป18เซนติเมตรจำนวน1หลุมเจอชิ้นส่วนของระเบิด PMN 2ถูกอยู่ภายในหลุมด้วยและก็พื้นที่ใกล้เคียงเข้าใจว่าเป็นชิ้นส่วนที่จ่าเหยียบแล้วมันระเบิดขึ้นนอกจากนี้คุณผู้ชมฮะตรวจสอบในพื้นที่ใกล้เคียงระยะประมาณ1เมตรพบระเบิดเพิ่มเติมเป็นแบบ PMN 2เพิ่มอีก3ทุ่นแต่ละทุ่นวางห่างกันจากหลุมระเบิดหลุมแรก1เมตรฮะเหมือนวางเรียงกันเท่ากับว่าระเบิดทำงานไป1แล้วเจอเพิ่มจุดนี้3ทุ่นและตัวของพลตรีวินไทยฮะสุวารีโฆษกกองทัพบกได้มีการเปิดเผยถึงข้อมูลที่เกิดขึ้นบอกว่า จริงๆตรงจุดนี้เองเนี่ยจากหลักฐานที่ปรากฏสรุปได้ว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวเป็นการลักลอบหรือลวดหนามเข้ามาวางระเบิดใหม่ในเขตไทยโดยเป้าหมายคือกำลังพลที่ลาดตระเวนเส้นทางอยู่ประจำการกระทำดังกล่าวแสดงถึงความไม่จริงใจในการลดความขัดแย้งของฝ่ายกัมพูชาและสะท้อนถึงความเป็นปรปักษ์ระหว่างกันซึ่งขัดต่อปฏิญญาร่วมที่ได้มีการลงนามอย่างชัดเจนซึ่งย่อมส่งผลกระทบต่อท่าทีฝ่ายไทยและข้อตกลงต่างๆอาจอย่างเลี่ยงไม่ได้ และจริงๆแล้วเนี่ยคำชี้แจงได้มีการพูดถึงลำดับไทม์ไลน์ด้วยบอกตรงจุดนี้ช่องตามาเรียที่ว่าเนี่ย กัมพูชาถอนกำลังออกไปแล้วฝ่ายไทยเข้าควบคุมพื้นที่ตั้งแต่วันที่17ตุลาคมที่ผ่านมาใช่ฮะแล้วมีการเข้าดำเนินเรื่องของการเสริมความมั่นคงของพื้นที่กวาดเรื่องของทุ่นระเบิดวางสิ่งกีดขวางก็คือลวดหนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วจุดที่มีการระเบิดวันนี้เนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานนี้คือวันที่9พฤศจิกา
เอาเหรอ
เห็นบอกว่าเข้าไปตรวจพบว่าแนวลวดหนามจุดนี้ถูกลื้อออกวันนี้ช่วงเช้า 8:30 น.ทหารชุดนี้ก็คือชุดจ่าเทิดศักดิ์ก็เลยจะมีการเดินเข้าไปเพื่อจะไปซ่อมลวดหนามที่ถูกลื้อ
เดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าเมื่อกี้ยึดไกลตั้งแต่เมื่อไหร่เอากลับมาตรงนี้สิ
17 ตุลา
เอาเปิดภาพที่เห็นระเบิดหน่อยนี่ฮะ17 ตุลาแสดงว่าวันนี้น่าจะข้อผิดสังเกตคือลวดหนามเอา ลวดหนามเนี่ยก็คือถูกรื้อก็เลยเข้าไปก็ไปเหยียบทุ่นเลย
ใช่ถูกต้อง
แล้วล่าสุดวันนี้เองเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเบ็ดเสร็จวันนี้อีกกี่ลูกนะที่เก็บมา
สามลูกฮะเฉพาะจุดนี้นะ
เท่ากับว่าเหยียบไปอีกหนึ่งก็เป็น4 ลูก
ถูกต้อง
และเห็นบอกว่าหลุมระเบิดเนี่ย55 เซนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ลึก18 เซนที่คุณผู้ชมเจอลักษณะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้หลายคนอาจจะสงสัยไอ้เครื่องตรวจจับโลหะมันจะจับไม่ได้เพราะมันเป็นพลาสติก
ใช่ครับ
ข้างบนหัวมันเป็นพลาสติกนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้บ่าย 3:50 ก็เจออีก3ลูกเพราะฉะนั้นวันนี้ผลตรวจยืนยันระเบิดถ้วยตามาเรียคือการลักลอบวางระเบิดใหม่อย่างชัดเจน ขอภาพจากกองทัพบกภาพนี้หน่อยได้ไหมคำพูดของเขาอะไอ้คำนี้สำคัญมากเพราะกำลังจะบอกคำนี้ คุณผู้ชมฮะ มันเป็นความชอบธรรมแล้วนะ ที่เราอาจจะเปิดฉากถล่มได้เลยเพราะอย่าลืมว่าตอนที่ทำข้อตกลงกับทรัมป์ คุณจะต้องหยุดยิงเก็บกู้ระเบิดและเรากำลังบอกตุลาใช่ไหมเมื่อกี้ใช้คำว่ากี่โมงวันไหน
ครับ 17ตุลาคมเราเข้าเคลียร์พื้นที่
17 ตุลาเราลงนามกับทรัมป์วันไหนนะ
วันที่
จำได้ไหมพิมพ์สิเสิร์ชหาสิ17
เดี๋ยวดูฮะ
ตุลาคุณผู้ชมฮะ เราเคลียร์พื้นที่แล้วเขาถอยออกไปแล้วและปรากฏว่า ข้อพิรุธคือลวดหนามและเราก็เหยียบทุ่นระเบิดเราลงนามคือวันที่เท่าไหร่
เดี๋ยวนะครับผมหาวันที่แป๊บหนึ่งฮะ
จำได้ไหม ขอดูวันก่อนผมจำวัน
2 สัปดาห์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาวันให้ชัวร์ เจอไหม ขณะเดียวกันในระหว่างที่กำลังหาวันคนดูออนไลน์ทักได้นะหมื่นกว่าท่านเนี่ยคุยกันได้นะเพราะกำลังจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้มีคนตั้งข้อสังเกตอะไรป่ะเอากลับไปที่ภาพระเบิดถ้าสมมุติระเบิดนี้มันเกิดจากหลังการลงนามคุณผู้ชมครับ ซัดเลยไม่ต้องรอฮะลงนามวันที่เท่าไหร่
อืม วันที่26ตุลาครับ
ระเบิดเราเคลียร์เมื่อไหร่
17ตุลา อืม
17 เคลียร์แล้วถูกป่ะ
ใช่ครับ
เคลียร์เสร็จแล้วเราลงนามคือ26 ตุลา
อืม
26 ตุลาแล้วระเบิดถูกลอบมาวางใหม่
อืม
คือวันนี้
ใช่ครับคาดว่าน่าจะมาวางวันที่9ด้วยเพราะว่ารื้อลวดหนามวันที่9พฤศจิ
คุณผู้ชมครับทำไมให้ทำไทม์ไลน์แบบนี้รู้ไหม
อืม
ขออนุญาตผมจดหน่อยนะผมเพิ่งให้มานั่งทำไทม์ไลน์17 ตุลา
อืม
ทหารเขมรออกถูกป่ะ
ใช่ครับ
เขมรถูกเคลียร์ออกไปแล้วก็ลงนามคือ
อืม วันที่26ตุลาครับ
26 ตุลาลงนามและระเบิดคือ9
อืม
พฤศจิ10 พฤศจิเหยียบระเบิดคือ10
10 พฤศจิ
พฤศจิแต่เข้าใจว่ามันน่าจะลอบวาง9หรือไม่อ่ะไม่เป็นไร
อืม
ทำไมให้กางไทม์ไลน์แบบนี้รู้ไหมฮะ เพราะกำลังจะบอกหลักฐานใหม่ที่เปิดวันนี้คุณผู้ชมฮะมันกลายเป็นเรื่องใหญ่
อืม
ที่ทางด้านของเสนง ออกมาวิเคราะห์เสนงก็คือพลโทพงศกรรอดชมพูวิเคราะห์ว่าสมมุตินะถ้าเราจะรบไม่ต้องอ้อมค้อมครับ
อืม อืม
เราเนี่ยอาวุธเยอะกว่าเขา ยุทโธปกรณ์เยอะกว่าเขากำลังพลเราก็เยอะกว่าเขา
อืม
เสนงบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะวิธีการเลยเมื่อกี้ที่ผมกางไทม์ไลน์เอาเจาะจอมาหน่อยแล้วเปิด เอาภาพระเบิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง คุณผู้ชมรู้ป่ะที่เสนงพูดเนี่ยน่าสนใจเสนงบอกว่า
อืม
เราต้องรอฟังกองทัพในการอธิบายเนี่ยนะฮะ
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกองทัพเองเนี่ยจะอธิบายว่าในส่วนของระเบิดที่เจอเนี่ยมันเจอหลังทำข้อตกลงหรือเปล่าถ้าเจอหลังทำข้อตกลงแสดงว่าเขมรกำลังไม่รักษาข้อตกลงซึ่งเมื่อไม่รักษาข้อตกลงและถ้าเราฟังตามนี้ มันไม่รักษาแล้วเพราะย้ำ17เราเอามันออกและหลังจากนั้นเราลงนามคือ26ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ครับ26ตุลา
26 ตุลาและเหยียบระเบิดคือ10 พฤศจิ
อืม
แสดงว่าระเบิดเพิ่งมาใหม่หลังลงนามซึ่งถ้ามาหลังลงนามหลังจากนี้วิธีการก่อนถล่มแจ้งสหประชาชาติแจ้งสหรัฐเพราะสหรัฐก็คือแบ็คใหญ่ที่เราไปลงนามด้วย
อืม อืม ครับ
แจ้งนานาชาติและผู้สังเกตการให้รู้และประธานอาเซียนให้เขารู้ว่าคุณวางระเบิดหลังจากเซ็นข้อตกลงลงนามกับทรัมป์
อืม อืม
นั่นหมายความว่าคุณจงใจผิดข้อตกลงและเปิดฉากโจมตีเลย
อืม
ท่านใช้คำนี้คือตอนที่ท่านคุยกับเราเนี่ยท่านบอกว่าจริงๆเนี่ยต้องดูก่อนว่ามันวางเมื่อไหร่ถ้ามันวางหลังลงนามกับทรัมป์
อืม
ใช่เลยบอกนานาชาติและจัดการเลย
ครับ อืม
และท่านใช้คำว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะการตอบโต้ด้วยกำลังเนี่ยเราก็สามารถทำการได้ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะไทยเองตอนนี้ถ้าตอบโต้
อืม
คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมเรามีพื้นที่ที่เรายังคงเหลืออยู่ก็คือทั้งตาควาย
อืม
แล้วก็ปราสาทคณาเพราะฉะนั้นถ้าทำ จัดการให้หมดแล้วเชื่อว่าด้วยศักยภาพกองทัพ24ชั่วโมงเห็นบอกเก็บได้หมดแล้ว
ครับ
F16 เราพุ่งเข้าไปก็เรียบร้อย
อืม
แน่นอนตอนนี้สิ่งที่ระวังที่สุดเดี๋ยวฟังท่านก่อน24ชั่วโมงเราจัดการได้และเราเอาคืนได้และถ้าฝังหลังจากข้อตกลงทำเดี๋ยวนี้แล้วจัดการเปิดฉากเลย
อืม อืม
ทางรัฐบาลเนี่ย อาจจะยังอาจจะคล้ายๆว่าจะเป็นการแจ้งเตือนอีกสักรอบไหม นั่นเป็นเรื่องทั่วไปซึ่งในความเห็นส่วนตัวเนี่ยไม่จำเป็นละครับครั้งมันควรจะเป็นทางเรื่องที่สองก็คือต้องมีการโจมตี เพื่อจะสั่งสอนว่าทางกัมพูชาควรจะต้องเดินตามกฎนี้มิฉะนั้นไม่ยอมนะครับส่วนการโจมตีนั่นเนี่ยก็ควรจะเป็นการโจมตีที่พอจะได้สัดส่วนน่าจะไม่มากเกินไปถามว่ายังไงก็คือว่าคนที่มาวางระเบิดได้ควรเป็นทหารช่าง ดังนั้นเนี่ยถ้ามีหน่วยทหารช่างตามบัญชีเป้าหมายอยู่ไหนก็ทำลายตรงนั้น โดยเราควรจะมีการแจ้งเตือนก่อนว่าเราจะทำลายคุณนะ แล้วการที่แจ้งเตือนเนี่ยเราก็บอกไปอย่างนานาชาติอย่างทรัมป์นะก็คือสหรัฐนะครับไปทางมาเลเซียไปทาง UN ว่าเราจะลงมือโจมตี บอกไปเลยและโจมตีเพื่อป้องกันตัวเอง จากการที่เขามาทำลายเราใช่ไหมครับบอกไปเลยแล้วก็สามารถโจมตีตามไปได้ทันทีเลยไม่ต้องรอเวลา นะครับหรือว่าถ้าจะให้มันดูเป็นสุภาพบุรุษมากขึ้นอาจจะรอ24ชั่วโมงก็ได้ แต่เราต้องรู้ว่าเขาจะหนีไปไหน นะครับแล้วตัวฐานช่างเนี่ยแล้วถ้าเกิดฐานช่างหาไม่เจอก็ต้องหน่วยกองบัญชาการเพราะฐานช่างคือคนวาง กองบัญชาการก็คือคนสั่ง เอาตรงไหนก็ได้แล้วแต่จะเลือกนะครับ
แล้ว
ไม่เปิดการรบใหญ่ แล้วเรายังรักษาข้อตกลงไว้บอกเราจะรักษาข้อตกลงนี้ไว้นะ คอยเดินตาม4ข้อแล้วก็แปลปฏิบัติการสันติภาพอันนี้เราต้องพูดลงไปอย่างนั้น
แล้วมองว่าเขาจะยอมไหมครับสมมติว่า
ไม่จำเป็น
เขาต้องตีโจมตีกลับ
โจมตีกลับก็เปิดศึกเลยครับเป็นสิ่งที่เราต้องการ เพราะเราต้องการจะกวาดกำลังของกัมพูชาให้หมด
อืม
นั่นคือเป้าหมายหลักแต่ต้องมีความชอบธรรมในการที่จะโจมตีในการที่จะทำการรบต้องสร้างความชอบธรรมเสียก่อน
ตรงที่ว่าพอเสโนพูดว่า24ชั่วโมงสามารถจัดการได้เลย
อา
ให้เราไปเทียบวิธีการว่ามันต้องการจะยึดพื้นที่เรามานานแล้วเนื่องจากว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับผมกำลังพูดถึงพลานหิน8ก้อนเมื่อกี้ที่ผมค้างเอาไว้บอกจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าระเบิดคือของใหม่
อืม อืม อืม
จากไทม์ไลน์ที่กางให้คุณผู้ชมดูว่า
อืม
เราเซ็นกับทรัมป์คือวันที่
26ตุลาคมครับ
และระเบิดมันเพิ่งเอามาวาง9พฤศจิกเพราะฉะนั้นเราบอกนานาชาติเลยว่าคุณละเมิดข้อตกลงและพรุ่งนี้ดูว่าจะยิงไหม
อืม อืม
ถ้ายิงเราจะเกิดการสูญเสียแต่เรายอมไหมล่ะแต่ถ้าถามคนชายแดนคือเขายอมถูกไหมฮะเพราะเขาบอกเอาให้มันจบแล้วถ้าสมมติยิงจริงๆแน่นอนมันจะกลับมาตรงจุดไหนรู้ไหมฮะตรงจุดที่ว่า
อืม อืม
ปราสาทตาควายเราเสียอยู่
อืม
คณาเราเสียอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเปิดฉากเราสามารถเอาคืนได้เพราะท่านแม่ทัพเองตอนที่ท่านพูดไปเนี่ยตอนนั้นท่านเนี่ยไปใช้กำลังอยู่ที่ภูมะเขือถูกไหม
อืม
แม่ทัพภาค2บิ๊กกุ้งเนี่ยแล้วก็ที่ตาเมือนธมสุดท้ายเราก็เลยพลาดตรงที่ตาควายไปเพราะฉะนั้นถ้าเปิดฉากเนี่ยเสโหน่งท่านถึงบอกว่า กวาดให้หมด
อืม
เอากลับมาให้หมดตอนนี้ คนชายแดนก็น่าสนใจเพราะคนชายแดนเองเนี่ยเขาก็พูดอันหนึ่งว่าคือเขาก็รู้สึกคาราคาซังมานานแล้วถูกไหมเดี๋ยวมันก็ไม่จบเดี๋ยวมันก็ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ยิงปืนเช็คระยะคนก็เหมือนกับทุกวันนี้ยังแพ็คของเลยเขาก็เลยบอกเอามันสักทีดิเอาให้มันจบจบในที่นี้ก็คือเขาจะได้ออกจากพื้นที่
ครับ อืม อืม
แล้วก็ว่ากันไปเลยหลังจากนี้จบเสร็จเอาเคลียร์เสร็จปึ้งเขาได้กลับพื้นที่
อืม
แต่เข้าใจว่าไม่ง่ายเพราะอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่อีสาน
ครับ
มันมีสระแก้วอีกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าลากมาเนี่ย
ใช่
7-8 จังหวัดเนี่ยมันจะลากเข้ามาตั้งแต่กองทัพภาคที่2ยันไปถึงกองทัพภาคที่ 1แล้วเมื่อกี้ที่ผมค้างไว้แล้วเสียงดับก็คือผมกำลังบอกจุดสูงของเขมรเขามีก็คือปราสาทพระวิหาร
อืมอืม อืม อืม
ถึงแม้เขาบอกนาชาติว่าเขาถอนออกไปแล้วถูกไหมฮะแต่น่าสนใจก็คือมันมีพลานหิน8ก้อนไม่รู้ว่าหาภาพทันหรือเปล่า
อืม อืม
พลานหิน8ก้อนเนี่ยคุณผู้ชมครับมันเป็นจุดสูงซึ่งไม่ใช่ตัวนี้เอาลงทีมงานคนละเรื่องเลยเว้ย
อืม
พลานหิน8ก้อนเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันเป็นจุดสูงซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรายึดคืนกลับมาสมัยก่อนมันมาตั้งป้อม
อืม อืม
แล้วพลานหิน8ก้อนเนี่ยแคปภาพส่งไปให้ไอ้ข้างในดิ
อืม
พลานหิน8ก้อนเนี่ยคุณผู้ชมฮะเพจรถไฟสายมรณะเขาลงเอาไว้ พลานหิน8ก้อนคุณผู้ชมรู้ไหมว่าทางเนี่ยจากแต่ก่อนเนี่ย แผนที่ดาวเทียม
อืม
เขมรเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง และแต่ก่อนมันขึ้นมาข้างบนนะฮะเราก็ไล่มันกลับไปอยู่ข้างล่าง
อืม
พอมาอยู่ข้างล่างทุกวันนี้มันทำถนนเลาะขึ้นมาเกือบจะถึงพลานหิน8ก้อน ซึ่งมันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมฮะมันน่าสนใจตรงที่ว่าทำไมมันถึงอยากขึ้นมาเท่าเรามีการคาดกันก่อนหน้านี้ตั้งแต่ทหารในพื้นที่แล้วว่ามันกะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมันจะได้ตอบโต้เราได้เพราะถ้าอยู่ต่ำมันเสียเปรียบแต่ถ้ามาเท่าเรามันตอบโต้เราได้
อืม อืม
แสดงว่าพวกนี้มันวางแผนของมันมาก่อนหน้านี้แล้วกลับไปที่ภาพช่องตามาเรียเมื่อกี้นี้ถามว่าช่องตามาเรียเนี่ยมันสำคัญยังไงคือมีชาวบ้านกับทหารในพื้นที่บอกว่าวันนี้ที่ทหารไทยเราไปเหยียบตรงนี้มันจะลัดเลาะขึ้นมาใช่ไหม
ครับใช่
จากช่องตามาเรียเพื่อจะตีโอบขึ้นมาภูมะเขือเพราะภูมะเขือถือว่าเป็นจุดสูงสุดของเราที่เรามีชัยภูมิดีกว่ามันเพราะฉะนั้นมันถึงลอบมาวางระเบิดและถ้าเราพลาดอีกมันก็จะยึดตรงนี้อีกเพื่อจะตีขึ้นมาขนานภูมะเขือเหมือนกับที่มันกำลังตีขึ้นไปสูงเพื่อให้เทียบกับพลานหิน8ก้อนล่าสุดกลับมาที่คุณกรกฎอ่ะคราวนี้เสียงชัดแล้วนะ
อืม อืม อืม
เสียงด่าก็ดังนะ <laughs> นี่ฮะคุณกรกฎเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกเป็นทางด้านอดีตทหารพรานจู่โจมเอาเล่าซิแกว่ายังไงบ้าง
คุณกรกฎเองก็บอกว่าในฐานะที่เคยเป็นทหารและก็อยู่ที่ค่ายปักธงชัยตอนนั้นที่มีการไปออกรบด้วยเนี่ยบอกว่าณเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ไทยจะถือโอกาสนี้เป็นโอกาสทองในการบุกยึดปราสาทตาควายคืนเพราะเขมรผิดข้อตกลงสันติภาพที่เคยลงนามไว้กับเราเพียงแค่รัฐบาลหรือผู้นำเปิดไฟเขียวให้กับทางกองทัพเพื่อจะเปิดฉากเท่านั้นเองและตัวคุณกรกฎบอกแบบนี้ว่า สันนิษฐานนะว่าเขมรลอบเข้ามาวางระเบิดเข้าใจว่าน่าจะประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมาเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงมรสุมเข้าฝนตกหนักเข้าใจว่าช่วงนั้นแหละที่ทหารไทยเองอาจจะไม่ได้ลาดตระเวนไปถึงตรงจุดนั้นแต่เป็นจุดเดิมที่ทหารไทยเคยลาดตระเวนมาแล้วมันเลยยืนยันได้ว่าน่าจะมาวางใหม่แน่ๆดังนั้นเลยสงสัยว่าเขมรอาศัยจังหวะเวลาที่มรสุมเข้ามาวางแล้ววันนี้คุณกรกฎบอกดีใจนะที่ทราบข่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรีเรียกถกสภาความมั่นคงแห่งชาติ
นายกจะลงด้วยนี่
ใช่พรุ่งนี้ใช่ฮะ
ใช่ป่ะนายกจะลงด้วย
พรุ่งนี้เรียกประชุมด้วยพรุ่งนี้ก็คือจะไปที่ศรีสะเกษแล้วก็ไปที่อุบลด้วย2จุดนะฮะบอกเชื่อว่าการประชุมที่จะออกมาในวันพรุ่งนี้น่าจะส่งผลเชิงบวกต่อทหารและต่อประเทศชาติของเรา
อุบล
วันนี้สายข่าวนะคุณกรกฎบอกในฐานะที่เป็นทหาร กองกำลังของเขมรเองมีการเคลื่อนย้ายกำลังประจำจุดบางจุดแล้ว
นี่ไง
ตั้งแต่บริเวณปราสาทตาเมือนธมยาวไปถึงอุบลราชธานีไทยเองก็มีพิกัดมีข้อมูลทางการทหารเหมือนกันและเชื่อว่าไทยครั้งนี้มันจะไม่ยืดเยื้อเหมือนครั้งก่อนที่ 4-5 วันแป๊บเดียวน่าจะจบ
คุณผู้ชมครับนี่ผมไม่กล้าถามกลับมาตรงนี้ แหมเดี๋ยวหาว่าผมไปยุให้เอางี้มันเป็นความรู้สึกของคนมั้งเพราะชายแดนเนี่ยถ้าท่านดูช่อง8เนี่ยนักข่าวก็จะไปถามคนชายแดนเนี่ยคือเขาบอกลบสักทีเอาให้มันจบถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
แม้มันจะสูญเสีย
อืม
แต่อีกมุมหนึ่งท่านก็ต้องนึกเผื่อนะพ่อแม่ทหารน่ะ
อืม
เขาก็ไม่ใช่ว่าเขากลัวนะแต่เขาก็ห่วงว่าถ้าลบ ของเราคือ16คนใช่ไหม
ใช่ครับ
ของเราสูญเสียไปแล้ว16 รายคุณผู้ชมครับและถ้าเกิดขึ้นอีกอะของมันเนี่ยเป็นพันตามที่เราสงสัยเนี่ยนะที่มันปล่อยศพเน่าเอาไว้เนี่ยนะฮะ
อืม อืมอืม
คำถามคือถ้าเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องสูญเสีย
อืม
ลองถามคนดูในช่องPhuttaTalkหน่อยดิ เพราะตอนนี้มันเข้าข่ายอย่างที่ท่าน เสนงบอกแล้ว
ครับ
มันเปิดฉากได้แล้ว
อืม
เพราะเราก็ยุติแล้วเรื่องการทำข้อตกลงแล้วเราก็พิสูจน์แล้วว่ามันคือระเบิดใหม่
อืม
มันเปิด ถามคนดูว่าท่านคิดว่า ท่านแหมจะใช้คำว่าไง ท่านพร้อมหรือไม่ถ้าเราจะรบกับเขมร
อืม อืม
พร้อมกด1ไม่พร้อมกด
อืม
2คิดอีกดีๆนะก่อนจะกดอย่าเพิ่งกดตอนนี้นะท่านคิดว่าเราควรพร้อมรบไม่ใช่พร้อมท่านคิดว่าเราควรเปิดฉากรบกับเขมร
อืม
เลยไหมเพราะเขมรผิดข้อตกลงอย่างที่เสโหน่งพูดนะไม่ได้ผมวิเคราะห์เองว่ามันทำได้ตอนนี้ถ้าจะลบท่านคิดว่าเราควรลบกับเขมรไหมเอาง่ายๆไม่ต้องอ้อมค้อมตามข้อมูลที่เสโหน่งท่านวิเคราะห์ให้ฟัง
อืม อืม ครับ
ถ้าคิดว่าควรจะต้องลบกด1 ไม่ควรลบกด2 เพราะอย่างที่บอกต้องเผื่อใจถึงครอบครัวทหารก็ด้วยนะถูกป่ะเพราะถ้านักการเมืองเขาก็มองว่าวิธีเจรจาอย่างดีที่สุดแต่คำถามคือเจรจาอะไรอ่ะขนาดเซ็นต่อหน้าทำถ้าพูดภาษาชาวบ้านมึงยังวางเลยวันที่8 วันที่9นึกออกใช่ไหมฮะนี่พูดเราขึ้นกับทีมงานด้วยแล้วมาขึ้นกับไอ้เขมรด้วยนะ
อืม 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 อืม
ท่านคิดว่าเราควรลบเลยไหมลบกด1 ไม่ควรคือกด2
โอ้โห ลองขึ้นความเห็นขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวรอให้เขาพิมพ์ก่อนอาจจะช้าวันนี้คนขาด
หมายถึงว่าคอมเมนต์เปิดคอมเมนต์เนี่ยนะ
นี่ฮะ เพราะจะโอ้โห
คือคอมเมนต์แบบ1 1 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
แต่ท่านก็ต้องนึกนะการเจรจาผมว่ามันก็ยังจำเป็นเพราะก่อนหน้านี้ถึงเจรจาบอกจำเป็นยังไงก็ยังขาขาด
อืม อืม
ขนาดระดับเสนาธิการเราประกาศไว้ถ้าขาดอันที่7เนี่ย
อืม
ยิงใส่แล้วนะมันยังกล้าวางเลยแสดงว่าไม่กลัวระดับเสทหารน่ะทุกวันนี้ถูกไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
มันคงคิดว่ามันแน่ ล่าสุดเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้เปิดเสียงคุณกรกฎยังวะเนี่ยเปิดยัง
เปิดยัง
ยังไม่ได้เปิดใช่ไหมเนี่ยโมโหมันมากเนี่ยลืมแล้วเนี่ย อ้าวเดี๋ยวทำโพลขึ้นมาหน่อยนะจะได้กดโหวตหน่อย
อ่า ครับ
อ่ะเปิดเสียงคุณกรกฎหน่อยเพราะกำลังบอกว่ามันเตรียมมาตั้งแต่ตาเมือนธมลากไปถึงอุบลก็คือช่องอานม้าอ่ะฟังเสียงหน่อยฮะ
อืมครับ อืม
อันนี้คือเป็นยุทธวิธีของทางเขมรทางของเขมรนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่า แม้ว่าจะหยุดยิงเจรจาหยุดยิงไปแล้วแต่นี่คือการทำสงครามกองโจร ยังไงมันก็ต้องเกิดอยู่แล้วถ้าเราไม่เด็ดขาดเขามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีจบสิ้นอย่างแน่นอนนะครับเป็นพื้นที่แผ่นดินไทยเลยนะครับมันเป็นผืนแผ่นดินไทยที่เราลาดตระเวนอยู่ประจำประจำนะครับแต่ช่วงที่เขามาลาดตระเวนตอนที่เขามาดักระเบิดอาจจะเป็นช่วงเอาอาจจะเว้นนะครับอาจจะเว้นไปวันสองวัน ไม่ได้ไปลาดตระเวนเขาก็ถือโอกาส เข้ามาดักระเบิดเป็นระเบิดใหม่อย่างแน่นอนก่อนนี้ทหารไทยอยู่หมดเลยนะครับจะอยู่หมดเลยเขาจะไม่ได้เข้ามา เพราะมันคือแผ่นดินไทยชัดเจนนะครับตอนนี้เราก็ยังรักษาแผ่นดินไทยเรามีการลาดตระเวนตามเส้นทางอยู่แล้ว แต่พอเราเผลอปุ๊บมันก็มาดักระเบิดการทำงานของทหารนะครับทัศนวิสัยเลวฝนตกหนักฟ้าร้องหมอกลงจัดไอ้นี้นะทหารเขาจะปฏิบัติงานไม่ว่าฝ่ายเขาฝ่ายเราอย่างสมัยลุงมันวันนาเนี่ยออกรบนะถ้าเข้าตีฐานข้าศึกจะเข้าตีในเวลาที่ทัศนวิสัยเลวนะครับเช่นฝนตกฟ้าร้องหมอกลงจัดเขาจะคิดว่าไม่มีใครเข้าไปไอ้นี้แหละเราเป็นโอกาสเราก็ไม่ได้ไปออกลาดตระเวนเนื่องจากว่าฝนตกเราไม่ได้ไปอย่างเงี้ยเขาก็ถือโอกาสเข้ามาดักระเบิดเลยถ้านายกเป็นคนที่รักชาติจริงนะครับหวงแหนแผ่นดินจริง นายกต้องออกทางเป็นทางบวก เพื่อให้เรามีโอกาสได้ยึดปราสาทตาควายยึดปราสาทคณากลับมาคืน คือใน
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากนี้คือคนในพื้นที่ทหารเก่าคือรบถึงเวลาตอนนี้คือต้องรบกับมันแล้วถูกไหมมันก็เป็นหอกข้างแคร่เราอยู่ทุกวันนี้ล่าสุดเอาขอบคุณมากนะครับ
ครับใช่ อืม
กำลังพูดเรื่องเขมรแล้วขึ้นเลยเนี่ยนะฮะไม่ได้หันไปมองข้างจอเลยปรากฏว่าพลเอกรังสี
ครับ อืม
กำลังพูดถึงทหารที่เหยียบทุ่นระเบิดมีคนถามเขาบอกรายการสมัยนี้มันดึกเนาะเอาดึกครับรายการนี้สดด้วยนะ
อืม
1:42 ไม่มีรายการไหนดึกที่สุดในประเทศไทยเท่ากับรายการนี้อีกแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าพลเอกรังสีเนี่ยท่านบอกเลยเนี่ยนะครับว่าเอาจริงๆคือทหารเราเหยียบระเบิดเนี่ยเรามัวแต่ทำหนังสือประท้วง
อืม
ท่านใช้คำว่าจะทำอีกเมื่อไหร่
อืม
แล้วท่านก็บอกว่ากลุ่มนักการเมืองและผู้นำบางคนมันมีผลประโยชน์ไปเกี่ยวกับไอ้เขมรผลประโยชน์มหาศาลเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าผู้ที่ต้องรับผิดชอบคือคนที่ไปเซ็นข้อตกลงกับมัน
อืม อืม อืม
พอถึงเซ็นแล้วมันก็ไม่ทำตาม
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราจะเซ็นท่านใช้คำว่าเราจะเซ็นแบบต้องขนกระดาษไปให้มันเซ็นเนี่ยแบบรถ10ล้อเพราะต่อให้มันเซ็นแบบรถ10ล้อมันก็ละเมิดอยู่ดี
อืม อืม
นี่ถ้าทหารเก่า ลบได้แล้วถูกไหมฮะและท่านพูดมาตั้งนานว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่
ครับ อืม
ลบกับมันเนี่ยมีแต่จะชนะเพราะท่านบอกธันวาใช่ไหม
อืมใช่
มันจะพังเงินคนคลังเนี่ยมันเริ่มหลอตั้งแต่เดือนตุลา
ครับ อืม
แล้วก็เศรษฐกิจมันเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเพราะเราปิดด่านคือธันวาเพราะฉะนั้นตอนนี้คือเวลาที่เหมาะจะเซ็นเหรอเซ็นเนี่ยเอากระดาษไปให้มันเซ็นแล้วกันรถ10ล้อ10คันขนไปให้มันเถอะมันก็ไปทำตามแสดงว่าหนุนให้ลบ
อืม ครับ
คนดูว่ายังไงลบกด1ไม่ลบกด 2อ่ะฟังเสียงท่านรังสีหน่อยฮะ
อืม ถูก
กับกัมพูชา นะแล้วก็พยายามที่จะ ไปเจรจาที่เราเสียเปรียบ เพราะว่าคนอย่างไอ้ฮุนเซนเนี่ยผมบอกให้เลยคุณไปเล่นวิธีนี้กับมันไม่มีประโยชน์หรอก คือว่าเจรจาแล้วมันก็ละเมิดแล้วเราก็ประท้วง นะแล้วก็เจรจาแล้วก็ละเมิดแล้วก็ประท้วงก็ถึงผมถึงบอกว่าผมสงสัยมากเลยว่าไอ้กลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มประโยชน์อันใหญ่มากแล้วมันมีอิทธิพล ในระดับนโยบาย นะครับเพราะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่า เลือกตั้ง69เนี่ย เชื่อผมเหอะเรามาพูดกันปลายเหตุ คุณต้องเลือกคนที่มันไม่ได้เกี่ยวพันกับไอ้สแกมเมอร์ ไอ้นักการเมืองที่เราเห็นทั้งหมดแล้วว่ามันทำอะไรกับประเทศนี้เนี่ยคุณต้องไม่เลือกมันอีกแล้ว แล้ว ทางที่ดีไม่เลือกมันทั้งพรรคเลย นะครับ เพราะนั้นเราก็จะมาเถียงกันแบบนี้ไม่มีประโยชน์หรอกเชื่อผมเหอะนะแล้วเราก็เสียเปรียบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ ทหารเราก็ตายไปเรื่อยๆขาขาดไปเรื่อยๆคนพวกนี้มันไม่หยุดหรอกจนกว่ามันจะบรรลุวัตถุประสงค์มันคือเรื่องผลประโยชน์ คือมันอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นรัฐสแกมเมอร์ ที่เอามาฟอกเงินหรือจะทำอะไรก็ได้ที่รองรับไอ้นโยบายของไอ้ฮุนเซนน่ะ กับทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมครับคนที่รับผิดชอบคือคนที่ไปเซ็นปฏิญญา ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าการที่คุณไปเซ็นปฏิญญาแสดงว่าคุณไปตกลงกับเขาแล้วว่าจะต้องไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ นะครับเพราะนั้นคนรับผิดชอบเนี่ยก็ต้องยกเลิกปฏิญญา ไม่ต้องมาประท้วงแล้ว นะ ถ้าจะประท้วงก็คงต้องเตรียมกระดาษไว้ประมาณสัก10รถบรรทุก10ล้อนะแล้วก็หมึกเยอะๆเครื่องปริ้นซื้อมาเพิ่มเหมือนกันจัดซื้อเพิ่มประสบการณ์ เพราะประสบการณ์ผมตรงผมดีลกับกัมพูชามาเยอะมันเป็นคนตลบตะแลง ทำไมกับเวียดนามกับลาวมันไม่กล้า เพราะว่ามันโดนทุบจริง แล้วผมเชื่อว่าลาวเวียดนามมันไม่มีผู้สมรู้ร่วมคิด กับมันคือวันเนี้ยเอาง่ายๆว่า ไอ้ทั้งไอ้นักการเมืองเทา ไอ้ข้าราชการเทาไอ้นักธุรกิจเทาเนี่ยมันช่วยฮุนเซนสุดลิ่มทิ่มประตูเพราะมันมีผลประโยชน์ร่วม
และนี่คือผลโหวตนะฮะกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมองไม่เห็น
ครับ ควร 95% ไม่ควรรบ 5% ครับ
โอ้โหเยอะมากแต่ทั้งหมดนี้มันก็ต้องนึกถึงผลกระทบแล้วเข้าใจว่ามันคงไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วยิงโป้งเลยเนี่ยนะฮะเพราะถ้ายิงเนี่ยจริงเนี่ยมันมีการยั่วกันมาตั้งนานแล้ว
อืม ครับ อืม
ล่าสุดเนี่ยถามท่านรังสีบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเคลื่อนอาวุธจริงๆเนี่ยมันพร้อมเหรอเพราะเราเพิ่งเคลื่อนออกถูกไหมฮะ
อืม ครับ
ท่านบอกไม่ยาก
อืม
กองทัพไทยเนี่ยเอาจริงมันมีทั้งอาวุธหนัก
อืม
เคลื่อนช้าเครื่องบินเราก็มีศักยภาพเห็นใช่ไหม
ครับ
F16 ที่เราบินผ่านใช่ไหม
อืม
มันแบบปุ๊บหลบกันหมดเลยหรือแม้แต่กริปเพน
อืม ใช่
เรามีหมดแล้ว
อืม
อาวุธแค่เครื่องบินเราก็จัดการได้
ครับ
อ่ะทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงแล้วกันเนี่ยนะอ่ะจบเรื่องนี้ละนะฮะนี่คือเรื่องเกี่ยวกับ
ทหารไทย
ทหารขาขาด
ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ25 บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง